เอาละครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม League of Legends นะครับผม อยู่กับผม NoTorMaza หรือว่าผมบอสเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Garen Conqueror นะครับ ใน patch 10.4 นะครับผม มาดูกันว่าความเกรียนใน patch Garen นี้จะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับ โอเคครับสำหรับมาแล้วเข้ามาในเกม เนี่ยออกของมาเซตเดิมแล้วผมแล้วเฮ้ย เกิดประเด็นหรือเปล่า ผมเดินไปก่อน ซึ่ง Garen ใน patch นี้เนี่ย <coughs> ไม่ใช่ต้องบอกไม่ใช่ใน patch นี้เรียกว่าได้รับการปรับมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือ ยิ่งเขาโจมตีเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งทำให้ความเร็วโจมตีเขาเยอะเนี่ย เวลาปั่นเนี่ย จะปั่นแรงและเร็วมากขึ้นนะครับ นี่เอาดิ โอ้ยโอ้ยโหโดนทอน 4 คนเลยเมื่อกี้ แต่เซนหน้าแรกไปได้แฟตฮิลนะฮะ โอเค ถือว่าสวยๆอยู่ มันจะเป็นการเล่นแบบว่าแนวสาย roam ครับโรมมิ่งนะ เพราะว่ามันจะเคลียร์ wave ไวนะ แต่ผมมาเจอคาซาดินนี่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ เพราะว่ายังไม่เคยเจอคาซาดินเลย แต่พอผมเวล2ผมจะเข้าเขานะ หมุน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  นี่เอาดิ เอาดิ เอาดิ ผม flash skill 1แน่ ถ้าเขาเนี่ย มาอีกรอบอะเอ็กโคมา ว้าว come on boy ยังรอคาซาดินมาตี creep มัน สวยโอ้ยแฟดเลยแฟดเลย เป็นไง ความแรงการเรียงของผม มันเอาเรื่อง เอ็กโคมาหรือเปล่า เฮ้ย กาลิโอ ตายนะเนี่ย คุณตายนะครับ คุณกาลิโอ โอ้โอเคโดนปั่นผมตอนลอย ไงผมล้าไปได้ครับจังหวะนี้เอาว่าเพื่อนนี่โดนไปอยู่ดีอะ ตายตายตายโอเคสุดยอด ผมฆ่าไอโคได้นะ สวย ฮ่าเป็นไง <laughs> เอ็กโคกดเขาน่ากด ulti ก่อนที่ผมสับนะไม่งั้นผมอาจจะตายก็ได้แต่เขาไม่ยอมกด อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  เจ็บไปดิคาสดินดูเลือดคาสดินนะครับ โหเสียไปเลือดไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ตายโอเค ไม่มีอะไรต้องพูดมากนะครับก็ดูเอาอ่ะก็ดู damage เอาครับ นี่แล้วก็ปั่นเหมือนเดิม มันเกรียนมากนะเนี่ยกาเลนเนี่ย นี่ผมก็ปั่นอย่างเงี้ย <laughs> ฮา ฮาเกินอ่ะ คาสดินบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คาสดินลงมะเนี่ย ผมตีเฉยๆ คุณไม่ต้องมาอะไรหรอก คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอกคุณคาสดิน โหการเล่นสายสเปคพูดไปเนี่ย คาสดินหายไปเลยอ่ะเขายังอยู่ไหมเนี่ย นี่ดูหมุนดูหมุนดู damage หมุน หูหูหูรัวมาก 1,300อ่ะ ผมมาลาคีปหมดอ่ะ โหดูดิคาสดิน skill ผมไม่เข้าเลย อะไรหรอน้องๆโอ้โหละมาสามอ่ะตีป้อมเลยเพื่อน
Could you pay me in advance?
โอ้โหเซนหน้าเดินมาเนี่ย นี่อ่ะตายไปดิ ตายไปดิตายไปดิ Help me What the fuck What the fuck man จังหวะนี้บวกกันฮะยังไง เซตเดินไป อุ้ย เซตเบอร์เอ็กโคนะฮะ เอ็กโคน่าจะ ulti กับ โหไม่แรงเท่าไหร่ ปั่นก่อน เฮ้ย เมื่อกี้ใคร ulti อะไรวะ ไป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 ช่วยไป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 ช่วย นี่มาดิ มาดิ 2-4เหรอ 2-4หรือเปล่า 2-4หรือเปล่า เฮ้ย 3 3 3โอ้ย ตายก่อน เฮ้ย ผมรู้แล้ว ออกอะไรดี ออกเดแดนดีกว่า ถ้าออกเดแดนเนี่ย ผมปั่นแล้วผมได้เลือดไง โอ้โห เก็บไป3ครับเมื่อกี้เนี้ย เอ้าโหวตยอมแพ้เลย โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรครับทุกคน โหวตยอมแพ้เลยอ่ะ <laughs> สงสัยการเล่นโหดไป